ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายกองเอกปราโมทธัญพืช รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานประชุมคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกบุคคล หน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรม เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลต้นแบบด้านคุณธรรม หน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามโครงการเสริมหนุนกลไกเครือข่ายทางสังคม เพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม จังหวัดอุดรธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในการนี้ค่ะ นายธิทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษ ในฐานะฝ่ายเลขา ได้นำเสนอบุคคลและหน่วยงานที่ส่งผลงานเข้าร่วมคัดเลือก ให้ที่ประชุมร่วมกันพิจารณา ประกอบไปด้วย หก ภาคีเครือข่าย ทั้งนี้ค่ะที่ประชุมมีมติคัดเลือกบุคคลและหน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรมจำนวน สามสิบสอง บุคคลและหน่วยงาน เพื่อเข้ารับมอบโล่และเกียรติบัตรในงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดอุดรธานีปีที่สาม ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีต่อไปค่ะ